ให้ดอกไม้หาเรื่องไปเจอไม่เคยเว้นวัน คำพูดทุกคำเลือกสรรให้เธอรู้สึกดี เธอถามมันได้ไหมเธอชอบอะไรหามาให้ทันที ทำเรื่องที่เขาว่าผู้หญิงจะมีใจ หนังสือทุกเล่มที่ดูอ่านแล้วจึงตามมันไปก็ยังยังเก่า ปรึกษาคนที่ว่ารู้กี่คนก็ดูไม่มีความหมาย ไม่เคยได้ใจ ของเธอ จะต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไปฉันในใจแล้วก็ยังโดนมันอย่างนี้ หาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนะรบกวนเธอมาแนะนำวิธีที่ยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ
แห้งรู้ไหมว่าเขาทำหลายรอบมากเลยนะเนี่ยเขาถ่ายตั้งแต่ห้าทุ่มอ่ะจนเนี้ยเที่ยงคืนแล้วอะ กว่าจะได้เดี๋ยวโทรศัพท์มีปัญหาบ้างเดี๋ยวแบบ ลืมท่าบ้าง อาจจะบ๊องๆนะแต่เขาตั้งใจทำให้นะครับอย่าลืมมาฟังเพื่อนๆช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ